แล้วส่วนเรื่องส่วนตัวเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยคุยกันค่ะ หนุ่ยจะไปทำงานแล้วนะ
จ้าเดินทางปลอดภัยนะ
<sighs> ตั้งแต่โดนแม่ไล่ออกจากบ้านเพราะไม่ชอบหนุ่ยอ่ะ นี่ถ้าไม่ได้เสี่ยตีเจ้าของคอกควายอ่ะเราคงไม่มีที่ซุกหัวนอนอ่ะ ญาติพี่น้องก็ไม่มี
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวหนุ่ยอ่ะจะตั้งใจทำงานเก็บเงิน ซื้อบ้าน แล้วสองเราก็จะย้ายไปอยู่ด้วยกันเราจะได้มีชีวิตที่สบายกว่านี้
อืมก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นอะ
เราจะผ่านมันไปด้วยกัน
ไปทำงานแล้วนะ
จ้าตั้งใจทำงานนะ
อ้าวเชิญครับ อ้าวน้องหญิงมามามาเชิญนั่งก่อนครับ
สวัสดีค่ะคุณวรลบขอโทษนะคะที่มาช้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเอ้ยเด็กๆออกไปข้างนอกก่อนปะเดี๋ยวเฮียจะคุยธุระส่วนตัวกับน้องเขาซะหน่อย ไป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 
ครับครับ
อ่ะมานี่เหนื่อยกินน้ำก่อนไหมครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะดิฉันดื่มมาแล้วค่ะ
อืม เอ้น้องหญิง เฮียรู้ว่าเดือนนี้ ยอดขายของน้องหญิงอะ ไม่ดีไม่ใช่เหรอ
คุณวรลบรู้ได้ยังไงอะคะ
ฮะ เฮียวันลบสักอย่างอยากได้อะไรก็ต้องได้อยากรู้อะไรก็ต้องรู้ อ่ะไหนอะสเปคโดนพ่นยาที่เอามาให้เฮียดูขอเฮียดูหน่อยดิ
นี่ค่ะคุณวรลบนี่จะเป็นราคาที่เสนอให้คุณวรลบในวันนั้น
ทำไมวันนี้ทำตัวแปลกๆวะ แต่งตัวสวยผิดปกติเว้ย หญิง ทำไมวันนี้แต่งตัวสวยจังอะ นัดลูกค้าไว้เหรอ ทำไมหญิงไม่เห็นบอกเราเลยอะ ปกติจะไปไหนหญิงจะบอกเราตลอดเนี่ย
เราต้องไปทำงาน ถ้าเดือนนี้เราปิดยอดไม่ได้อะเราแย่นะ เงินเดือนก็น้อยนิด ค่าคอมก็ไม่ได้ เดือนนี้จะรอดไหม
งั้นเดินทางปลอดภัยนะ ขอให้งานผ่านฉลุยก็แล้วกัน ลูกค้าซื้อของเยอะๆ
ขอบคุณนะที่เข้าใจ งั้นเดี๋ยวไปทำงานก่อนนะ ฮัลโหลค่ะผู้จัดการ
ฮัลโหล อยู่ไหนแล้ว คุณวันลบเขารอเธอที่ออฟฟิศนานแล้วนะ ทำไมยังไม่ถึงอีก
ค่ะ
แล้วถ้าวันนี้ปิดยอดไม่ได้ เธอรู้ใช่ไหมว่าจะเกิดอะไรกับเธอ
ค่ะค่ะ
เชิญครับ อ่ะคุณหญิง ผมรอคุณตั้งนานแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณวันลบไม่ทราบว่ารอนานไหมคะแล้วก็ทานอะไรหรือยังคะ
อ๋อผมเรียบร้อยแล้วครับ อืมแล้วเนี่ยเอกสารที่ว่าคุณเอามาให้ผมตรวจอะ ผมก็ดูเรียบร้อยแล้วนะราคาสมเหตุสมผลครับ
อ๋อคุณวันลบจะสั่งซื้อเลยใช่ไหมคะ
อืมผมซื้อแน่ ถ้าคุณตกลงกับผมได้นะ วันนี้คุณแต่งตัวสวยถูกใจผมจริงเลย ถ้าคุณตัดสินใจได้ ผมอะ มีเงินพิเศษให้คุณด้วยนะ
งั้น คุณวันลบก็ ช่วยเซ็นเอกสารให้หน่อยได้ไหมคะ แล้วก็ช่วยโอนยอดไปให้แก่ทางบริษัทถ้าหากว่าคุณวันลบอยากได้อะไรพิเศษง่ายๆเนี่ย เดี๋ยวดิฉันจัดการเองค่ะ
อ่ะเรียบร้อยแล้วโดนการเกษตรห้าตัวห้าแสนบาท
งั้นเดี๋ยวหญิงขออนุญาตโทรบอกยอดผู้จัดการก่อนนะคะ แล้วส่วนเรื่องส่วนตัวเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยคุยกันค่ะ ฮัลโหลค่ะผู้จัดการ ยอดของคุณบรรลบเนี่ยเข้าแล้วใช่ไหมคะ ต้องกราบขอบพระคุณคุณบรรลบมากๆเลยนะคะที่ช่วยหญิงถ้าไม่ได้คุณบรรลบเนี่ยหญิงแย่แน่ๆเลยค่ะ แล้วก็หญิงจะบอกว่าเสร็จธุระแล้วเนี่ยหญิงขอกลับก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยดิฉัน หญิงจะบอกคุณวันลบให้นะคะถึงหญิงจะเป็นคนจนมีผัวจนๆแต่หญิงก็มีศักดิ์ศรีความเป็นคน หญิงรักและซื่อสัตย์กับสามีตัวเองมาก ขอบคุณนะคะ
เฮ้ยอะไรวะ น้องหญิง
พูดครั้งสุดท้ายนะคะคุณวันลบถ้าคุณอยากขนาดนี้คุณไปซื้อกินเถอะค่ะแล้วก็ดูดีๆนะคะถ้าจะไปทำแบบนี้กับใครอีกอะลูกเขาเมียใครก็อย่าไปทำมันบาป ไปแล้วค่ะไปจริงๆ กลับมาแล้วจ้าหิวน้ำจังเลยอ่ะไม่รู้มีใครใจดีเอาน้ำให้กินบ้างนะ
จ้ารอแป๊บนึงนะ อ่ะนี่จ้ะที่รักน้ำเย็นๆ
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างวันนี้เหนื่อยไหม
เหนื่อยกายไม่เท่าไหร่หรอกเหนื่อยใจดิ แต่ดีนะวันนี้ปิดยอดได้ได้ค่าคอมด้วยนะหืมรอดตัวไปอีกหลายเดือนเลยอ่ะ
หรอ
อืม
โอ้ที่รักเขาเก่งที่สุดเลย แล้วกลับบ้านมาเหนื่อยๆอ่ะไปอาบน้ำอาบท่าก่อนก็ได้เดี๋ยวหนุ่ยไปทำอะไรให้กิน
ขอบคุณนะ ที่อยู่ด้วยกันมาถึงมันจะสองปีก็เหอะแต่เขาก็รักหนุ่ยคนเดียวนะ
จ้า
อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะคะที่รัก